สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel นะคะ ในรูปแบบของ Podcast ทางช่อง RMUTP Live วันนี้เรากลับมาพบเจอกันนะคะ วันที่สองของสัปดาห์ในวันอังคาร เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นฝนนำเรื่องราวของเกาะแห่งความตายมาฝากกันนะคะ แล้ววันนี้ฝนก็จะพาทุกท่านไปรู้จักกับภูเขาที่ได้สมญานามว่าเป็นภูเขาแห่งความตาย คุณผู้ฟังเคยได้ยินการเสียชีวิตอย่างปริศนาเก้าศพไหมคะ บนเทือกเขาดยัตลอฟนะคะ มันมีกลุ่มนักเจ็ตสกีนะคะ เก้า รายเดินทางไปเพื่อท่องเที่ยวบนเทือกเขาแห่งความตายแห่งนี้ แล้วก็หายตัวไปอย่างปริศนา เดี๋ยววันนี้ฝนจะค่อยๆมาไล่เรียงเหตุการณ์เรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะ ภูเขาแห่งความตาย ลางร้ายบอกเหตุ การเดินทางที่ผิดแผน เส้นทางมรณะ หลักฐานจากไดอารี่ วิ่งหนีเอาชีวิตรอด และความตายอันเป็นปริศนา ทั้งหมดถูกร้อยเรียงกันเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่นักเจ็ตสกีทั้งเก้ารายเดินทางไปณหุบเขาแห่งความตาย คำศัพท์ที่เราสามารถพบเจอในนิยายสยองขวัญสักเรื่อง แต่จะระทึกขวัญมากน้อยแค่ไหน หากทุกสิ่งที่กล่าวมานะคะ เกิดขึ้นจริงบนโลกแห่งความเป็นจริง ในเรื่องเล่าสุดลึกลับที่คุณกำลังจะได้ฟังหลังจากนี้นะคะ ฝนจะมาบอกเล่าเรื่องราวของคดีดยัตลอฟ การเสียชีวิตปริศนาของนักสกีชาวรัสเซียเก้าราย ที่จนถึงทุกวันนี้ค่ะก็ยังหาคำตอบไม่ได้ เรื่องราวสยองขวัญชวนขนหัวลุกนี้นะคะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เริ่มต้นจาก อิกรอดายัตลอฟนะคะ เป็นนักสกีชาวรัสเซียวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ย เขาก็ได้เดินทางไปกับเพื่อนๆ ที่สถาบันโพลีเทคนิคอูลันอีก เก้า คน วางแผนกันว่าจะเดินทางสู่เทือกเขาอูลานเหนือ โดยมีจุดมุ่งหมายในการไปเล่นสกีบนยอดเขาโอทาเทน มีความหมายที่แปลตามภาษามันซีว่าอย่าไปที่นั่น โดยคณะผู้เดินทางนะคะ ก็ประกอบไปด้วยยูริโดเลเซนโก ลุกมีดาดูบีนีนา เจอเจียคริกอนิเซนโก อเล็กซานเดอร์ โคเลนวาดอฟ ชิเนียดา คอนโมโกโลวา ลุสเตส สโลโบดิน นิโคลาย ทิโบบริกโนเลส และก็มีคุณเซนิออนโซโลทายอฟ สุดท้ายก็คือคุณยูริยูดิน พวกเขาคือผู้ร่วมเดินทางสู่เทือกเขาอูราน โดยทั้งหมดรวมถึงอายัสลอฟ ซึ่งคนนี้คือนักปีนเขาที่มากประสบการณ์ ผ่านการรับรองขั้นสอง และก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ขั้นที่สามนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดของนักปีนเขาในสหภาพโซเวียต หากสำเร็จภารกิจดังกล่าว การเดินทางเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นักสกีทั้ง สิบ นะคะ นั่งรถไฟจากใจกลางแคว้นสเวียดอฟ มุ่งสู่เมืองเซลอฟ ที่อยู่ทางตอนเหนือขึ้นไปราวๆสัก สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คณะเดินทางตั้งเวลาผจญภัยครั้งนี้ไว้ สิบสี่ วัน ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเมื่อเทียบกับความหฤโหดของเส้นทาง ซึ่งจัดอยู่ในประเภทที่สามของระดับที่ยากที่สุด คณะของทยัตลอฟไปถึงเมืองเซลอฟในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พร้อมกับลางร้ายที่เริ่มส่งสัญญาณเตือน หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มจอจี ถูกตำรวจจับกุมข้อหาส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นบนรถไฟ แม้จะถูกปล่อยตัวภายหลัง แต่คณะเดินทางก็ยังถูกกล่าวหาว่าขโมยเหล้าวอสก้าจากคนเมารายหนึ่งมา กลุ่มนักสกีเดินทางต่อไปด้วยรถไฟสู่เมืองไอเดล ซึ่งก่อนเดินทางขึ้นเหนือด้วยรถบัสสู่เมืองวิสเฮ หลังพำนักสุดท้ายของมนุษย์ก่อนเข้าสู่เขตภูเขาไร้ที่อยู่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม คณะของไดยัสลอฟนั้นเดินทางขึ้นเหนืออีก ยี่สิบสี่ กิโลเมตรด้วยรถราง ที่เป็นรถรางหิมะ ก่อนที่พวกเขาจะตั้งแคมป์นะคะ พักที่แคมป์คนงานร้าง ริมแม่น้ำลอสวา เช้าวันถัดมาหนึ่งในสมาชิกคือยูริยูดินนั้น ก็ป่วยหนักจนไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ คนที่เหลือตัดสินใจเดินทางต่อไปนะคะ โดยยูรินนั้นก็เลือกที่จะเดินทางกลับสู่เมืองวิสเทเพียงลำพัง ส่วนทางนักสกีอีก เก้า คนที่เดินทางขึ้นเหนือเลียบแม่น้ำรอชวาก็เดินทางต่อไป ยูริยูดินไม่รู้เลยว่าอาการป่วยครั้งนี้ของเขาจะช่วยให้เขานั้นมีชีวิตยืนยาวถึง เจ็ดสิบห้า ปี ต่างจากเพื่อนของเขาอีก เก้า คนที่เสียชีวิตอีกไม่กี่วันข้างหน้า ด้วยสาเหตุปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ภูเขาแห่งความตายณคืนแรกที่พวกเขานั้นเข้าพักนอนกันนะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นการพักอาศัยโดยเต็นท์ พวกผู้ชายกำลังวุ่นวายกับการเตรียมกองไฟ ส่วนบางคนก็ทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง แต่ไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็กินมื้อค่ำรอบกองไฟร่วมกัน หลังจากกินข้าวเสร็จทุกคนเข้านอนในเต็นท์แต่ไม่มีใครอยากนอนข้างกองไฟ พวกเขาตกลงกันว่าจอจีจะเป็นคนเสียสละนอนตรงนั้น แต่ผ่านไปสองนาที จอจีก็เปลี่ยนที่นะคะ พร้อมกับบ่นว่าทำไมเสียงดังกันจัง ทำให้เขานั้นนอนไม่หลับ เพราะทุกคนเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่าง จากบันทึกไดอารี่ของหนึ่งในเก้านักสกี ได้บรรยายการถกเถียงเรื่องนอนข้างกองไฟ บ่งบอกว่าการเดินทางของพวกเขาปกติเพียงใด คณะของดยัตลอฟเดินทางต่อไปจนสุดแม่น้ำลอชวา ก่อนหันสู่ทิศตะวันตกเพื่อเข้าสู่แนวเทือกเขา วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พวกเขาไปตั้งแคมป์ข้างภูเขาที่มีชื่อว่าผู้หญิงห้ามผ่าน คณะเดินทางอันประกอบด้วยผู้หญิงสองรายนั่นก็คือลุตมาลีและซีเดียนาก็เดินทางผ่านภูเขาดังกล่าวสู่เทือกเขาอูลันในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ผู้เดินทางทั้งเก้าเริ่มปีนขึ้นสู่เทือกเขา การเดินทางเริ่มไม่เป็นไปตามคาด สภาพอากาศย่ำแย่กว่าที่คาดเอาไว้มาก คณะเดินทางเริ่มกินอาหารที่กักตุนไว้สำหรับขากลับเพื่อลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุด เริ่มมีลมแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ความเร็วเดียวกับเครื่องบินขณะขึ้นสูงสู่ฟากฟ้า น้ำแข็งก็อยู่รอบตัวพวกเขา ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็น เอ่อ หนึ่งในผู้เขียนไดอารี่ก็บอกว่าเราจำเป็นต้องหาที่พักสักแห่งเพื่อตั้งแคมป์ที่พัก เรากำลังลงไปยังหุบเขาออสปียา ที่นั่นมีหิมะน้อยกว่า และลมพัดเบาค่อนข้างช้า ดีกว่าหิมะตรงนี้ที่ลึกลงไปกว่าหนึ่งเมตร พวกเขาทั้งหมดหมดแรงและเหนื่อยล้า เริ่มจะขาดแคลนไม้สำหรับก่อกองไฟ ส่วนใหญ่ไม้ก็เปียกและอ่อนเกินไปที่จะนำมาจุดฟืน วันนี้พวกเขากินข้าวกันในเต็นท์ มันอบอุ่นกว่าข้างนอก ยากเหลือเกินที่จะจินตนาการถึงความสะดวกสบายบนภูเขา ท่ามกลางเสียงลมที่โหยหวนแบบพัดมาเป็นระลอกระลอก บันทึกจากไดอารี่ของอายัตรอฟ หัวหน้ากลุ่ม บอกเล่าความโหดร้ายบนภูเขาที่พวกเขาไม่อาจรับมือไหว คณะเดินทางตัดสินใจหันหลังกลับสู่แม่น้ำลอชวา แต่แทนที่พวกเขาทั้งเก้าคนนั้นจะเลือกผ่านเส้นทางเดิมค่ะ เขาเลือกเดินผ่านเส้นทางลัด ถนนที่ภายหลังถูกเรียกว่าเป็นทางผ่านมรณะของอายัตลอฟ วันที่หนึ่งมกราคม คณะของอายัตลอฟนั้นเดินทางท่ามกลางพายุหิมะที่โหมกระหน่ำ พวกเขาเดินทางเพียง สี่ กิโลเมตร จึงหยุดพักตั้งแคมป์ โดยไม่รู้เลยว่านักสกีทั้งเก้าไม่ได้เดินตามเส้นทางที่พวกเขาตั้งใจ แทนที่จะลงใต้ พวกเขากลับล่วงลึกสู่แดนตะวันตก ตั้งแคมป์อยู่บนภูเขาที่มีชื่อว่าภูเขาแห่งความตาย เรื่องราวการผจญภัยของคณะอายัตลอฟนั้นจบลงเพียงเท่านี้ ภาพถ่ายสุดท้ายแสดงให้เห็น กลุ่มนักสกีที่กำลังตั้งเต็นท์อยู่บนพื้นหิมะ เวลาประมาณสักห้าโมงเย็น ที่พักทั้งหมดถูกจัดตั้ง ทุกคนรวมตัวกันกินมื้อค่ำจนถึงหนึ่งทุ่ม สองสมาชิกในนั้นคือนิโคลายและเซมิออน เดินทางออกจากเขตแคมป์เพื่อไปพักผ่อนส่วนตัว นี่คือเรื่องราวสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้ หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดที่ทำให้สมาชิกทั้งเก้านั้นหนีตายอย่างไม่คิดชีวิต ก่อนจะพบจุดจบอันแสนสยองเกินจินตนาการ เวลาของรายการ สิบ นาทีคดีดังคงต้องจบอารมณ์คุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่างไรก็ตามเดี๋ยว episode หน้าเรามาติดตามเรื่องราวของนักสกีทั้งเก้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขามีการหนีตายอย่างไร และทำไมการเสียชีวิตในครั้งนี้ถึงยังเป็นปริศนาอยู่ ติดตามกันได้ใน episode ถัดไป วันนี้ฝนวราสินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ